รีวิวแหวนหินมงคลรุ่น Cremello S กับหิน Yellow Tiger Eye แหวนหินที่มีความหมายในด้านของการเสริมการป้องกันอันตราย เสริมความมั่นคงทางจิตใจ และนอกจากนั้นนะครับตัวหิน Yellow Tiger Eye เนี่ยก็ยังมีความหมายที่ช่วยเสริมความมงคลประจำวันเกิดอีกด้วยครับ หินตาเสือเหลืองเป็นหินที่มีจุดเด่นในเรื่องของการสะท้อนเล่นเหลือบกับแสง และการเหลือบของแสงนั่นเองนะครับก็จะสะท้อนออกมาเป็นสีเหลือง ถือได้เลยว่าเป็นหินที่มีความโดดเด่นมากๆ ซึ่งความเป็นเอกลักษณ์ของตัวหินนี้เองนะครับก็ได้ก่อให้เกิดเป็นความหมายเฉพาะของตัวหิน ที่เชื่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ในด้านของการป้องกันอันตรายอีกด้วยครับ เพราะว่าคนในอดีตครับเชื่อว่าลักษณะของหินตาเสือเหลือง มีความคล้ายกับลักษณะของเสือ และการเหลือบไปมาของหินชนิดนี้ครับก็เชื่อมโยงได้กับลักษณะของดวงตา ซึ่งสื่อได้ถึงการเฝ้ามอง การเฝ้าระวังภัย ไม่ให้อันตรายต่างๆเนี่ยเข้ามาถึงผู้ที่ครอบครองหินครับ ซึ่งหินตาเสือเหลืองนะครับก็ไม่ได้มีดีแค่ในส่วนของความหมายเฉพาะของหิน ที่เสริมในด้านของการป้องกันอันตรายเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหินตาเสือเหลืองเนี่ยก็ยังมีความหมายที่เสริมในด้านของความมงคลประจำวันเกิดอีกด้วยครับ สำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันจันทร์ครับหินตาเสือเหลืองก็จะช่วยเสริมในด้านของทรัพย์สิน เงินทอง สำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันอังคาร หินตาเสือเหลืองก็จะช่วยเสริมในด้านของเมตตามหานิยม สำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันพุธกลางวัน หินตาเสือเหลืองก็จะช่วยเสริมในด้านของอำนาจ บารมี และชื่อเสียงครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันพุธกลางคืน หินตาเสือเหลืองก็จะช่วยเสริมในด้านของการป้องกันอันตราย และปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี ตามความหมายเฉพาะของตัวหินครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันพฤหัสบดี ก็จะช่วยเสริมในด้านของความรัก และความสัมพันธ์กับบริวารรอบข้างครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันศุกร์ก็จะช่วยเสริมให้มีคนคอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือครับสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันเสาร์หินตาเสือเหลืองก็จะช่วยเสริมในด้านของสุขภาพ อายุยืน และแคล้วคลาดจากอันตรายครับ และสำหรับคุณลูกค้าที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ หินตาเสือเหลืองก็จะช่วยเสริมในด้านของหน้าที่การงานให้ราบรื่นและมั่นคงครับ เหมาะกับคุณผู้ชายนะครับที่อยากจะหาแหวนสำหรับการใส่ที่นิ้วนาง หรือว่านิ้วก้อยเป็นหลักครับผม หรือว่าถ้าหากเป็นคุณผู้หญิงใส่นะครับผมก็แนะนำให้ใส่ที่ตำแหน่งนิ้วชี้เป็นหลักครับผม ด้วยลักษณะหน้ากว้างแหวนขนาด 4มิลลิเมตรหรือถ้าเทียบง่ายๆนะครับก็คือจะเป็นการแบ่งครึ่งจากแหวนรุ่น Cremello ครับผมสำหรับแหวนรุ่น Cremello S นี้นะครับจะมีบริการฟรีสลักชื่อ ที่ตำแหน่งด้านในวงแหวนครับผม